สวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับอู่พรพัฒนาเช่นเคยนะครับวันนี้กสิพามาชมรถนะครับ รถวันนี้กำลังจะส่งลูกค้าเองเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ลูกค้าอยู่ อำเภอประโคนชัยนะครับบ้านโคกเมืองครับ นี่ก็จะพามาชม รายละเอียดนะครับของตัวรถว่ามีอย่างแหน่ ราคาเป็นจังไดนะครับ ใส่จังไดแน่นะครับ เดี๋ยวสิพามาชมกันวันนี้ครับ อ่าครับตัวรถก็เริ่มนะครับ นะครับนะ ตัวรถก็ขึ้นโค้งตามแบบอู่พรพัฒนานะครับ คันนี้มีขอบเครื่อง สวยงามนะครับ ขอบเครื่องสวยงาม คันนี้สีพิเศษตรงมีไฟเสริมตรงหูกระจกให้ครับผม นี่นะครับไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวตรงหูกระจกนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวขนาดอีกตัวนึงนะครับ ไฟหรี่พร้อมไฟส่องสว่างทั้งหน้านะครับ คันนี้เป็นสีพิเศษครับบ่ค่อยบ่ค่อยมีคนสั่ง อันนี้เป็นสีม่วงนะครับ ม่วงเปลือกมังคุด นะครับคันหนึ่งคันนั้นก็จะเป็นสีชมพู นะครับเปรียบเทียบชัดเจนนะครับ ยางไม้แหนบไม้ครับ ยางหน้าเป็นของ ออสโตนนะครับ สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ สิบห้านะครับ หัวสิเห็นบ่ ยางหลังเป็นสองหนึ่งห้าคือกันครับผมเป็นของ Maxxis นะครับ อันนี้ใส่กระทะ ผ้าเรียบร้อยครับพอมันถูก เผาใหญ่ครับบ่ต้องย่านครับ ครับเดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆตัวรถนะครับนะความเงาของ สีนะครับอันสีเราใส่เป็นสีพ่นรถยนต์เลยนะครับสีทู ดูความประกายของ ของสีนะครับเวลาถึกแดด ไฟท้ายตัวนี้เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยครับผม มีไฟหรี่ ไฟเบรกไฟถอยนะครับ ไฟเลี้ยวครบครับผม กันส้นยางแน่นหนานะครับ ตัวนี้สามารถไปต่อเป็นลากพ่วงก็ได้ครับเอาไปลากรถเกี่ยวลากรถ ยังได้หลายอย่างนะครับ กันสาด มีให้ครบเบิดครับ บันไดขึ้นขางนะครับ บันไดขึ้นทั้งขาง คันนี้จะเป็นแบบ ธรรมดานะครับกระบะพับสองตอน กระบะแบบพับสองตอนบ่ดำดำบ่ได้นะครับ ถ้าดำได้ก็สิอีกราคาหนึ่งครับผม คันข้างๆครับเป็นกระบะดำเดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งมื้อหลังนะครับ นี่ก็เบิ่งคันนี้ไปก่อน รอติดตามคลิปหน้านะครับ อ่าเอาละครับตอนนี้เป็น ของคนขับนะครับเบรกคลัตช์เกียร์กระปุกธรรมดานะครับ เก็บสายไฟเรียบร้อยนะครับ เดินไฟครบเต็มระบบครับผม ไฟติดทุกจุดนะครับ แต่ดังนะครับผม เบาะ หุ้มห้องให้อย่างดีนะครับ อันนี้บ่ทันได้แกะพลาสติกหุ้มออกนะครับ เกียร์สโลว์นะครับ ปาเจโร่ตัวนอกนะครับ สั่งมาเป็นเกียร์ เกียร์ในโตเลยสโลว์ในโตครับบ่ได้แยก ไฟแสดงสถานะนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟบอกแบตนะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวนะครับไฟบอกแบต เดี๋ยว นี่นะครับ ไฟแจ้งสถานะนะครับ อ่า กระพริบซ้ายกระพริบขวานะครับ ครับ ก็มื้อนี้ก็ ขอรีวิวไว้สั้นๆส่ำนี้ก่อนนะครับ อ่ะลืมบอกครับผม อ่าคันนี้ก็มี นี่ครับไฟหลังคาเพิ่มมานะครับ อ่าคันนี้สิเป็นพิเศษไฟไฟหลังคานะครับ เดี๋ยวสิพาชมคันแต่งข้างๆมือหลังนะครับมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน อ่าอยากได้ก็ หรือว่าสิติดต่อสอบถามมากับเบอร์นะครับศูนย์ แปด ห้านะครับ สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ห้า แปดนะครับ สร้างพรโดยตรงครับเบอร์นี้ กับพยายามโทรหลายเทื่อนะครับบางทีก็บ่มีคลื่นนะครับ หรือว่าเฮ็ดงานอยู่อาจจะบ่ได้ยินนะครับ อ่าแล้วก็บ่ซั้นก็แอดไลน์มาก็ได้ครับผม เบอร์นี้แหละครับ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ห้า แปดนะครับ สนใจสอบถาม อันใดก็มาคุยกันก่อนได้ครับผม ลืมบอกราคาครับคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ห้าพัน บาทนะครับ เพราะว่า คันนี้เป็นเครื่องเก่าเครื่องเก่าของลูกค้านะครับลืมลืมแจ้งไปนะ คันนี้ถ้าเป็นเครื่องใหม่นี่สิอยู่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับ ห้าพัน บาทคันนี้อยู่เส้นอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับราคาก็ย่อมเยา ตามจุดประสงค์ของลูกค้านะครับ อยากได้แบบใดก็แจ้งมาครับผม วันนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับฝากติดตามผลงานนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม คลิปหน้านะครับเดี๋ยวสิพามารีวิวคันดำครับผม วันนี้ก็ ขอส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ